ช่วงผลิดอกออกผล
และในช่วงผลิดอกออกผลนี้นะครับอิดก็จะมาสานฝันที่ได้ตั้งใจไว้ครับ ต้องการจะช่วยน้องสุดที่รักของอิดคนหนึ่งนะครับ ให้มีสมาธิมากขึ้น ผ่านดนตรีบำบัดนั่นเองนะครับ เรามาดูกันดีกว่าครับว่าในช่วงนี้เนี่ยคุณครูภานุจะสามารถช่วยน้องของอิดคนนี้ได้หรือไม่ครับ
แล้วเมื่อไหร่น้องพี่อิดจะมาอะคะมุมรอนานแล้วนะ อยากรู้เหมือนกันว่าคนนั้นคือใคร
ได้ครับ โอเคครับ ถึงเวลาแล้วนะครับ คุณครูภานุครับ
ครับ
ผมฝากน้องคนนี้ด้วยนะครับ
อ้าวจริงเหรอครับ
ครับ
พี่อิดตลอดตั้งแต่เช้าคือที่พี่อิดว่าน้องพี่อิดเนี่ย สมาธิสั้น
ครับ
แล้วก็เป็นคนที่อารมณ์ควบคุมไม่ได้ คือบูมใช่ไหม เดี๋ยววิ่งหนีเลย
ถูกต้องครับ
โอ้ยที่แท้น้องคนที่ในอิดพูดถึงตั้งแต่แรก ก็คือน้องบูมนี่เอง เห็นทีว่าครูภานุต้องเหนื่อยหน่อยนะครับ แต่พี่ปลูกก็เชื่อว่าน้องบูมจะทำได้แน่นอน ไปเอาใจช่วยน้องบูมกันดีกว่าครับ คุณผู้ชม
โอเค
งั้นรบกวนด้วยนะครับคุณครูครับ
วันนี้บูมจะเรียนเปียโนก็ได้บูมเป็น artist you know วิ่งหนีก่อน
นะ จะเรียนเปียโนนะ เดี๋ยวขอถ่ายไปลง Trueplookpanya ก่อน
โอเคได้รู้แต่ว่าเขาจะถ่ายคลิปเราสองคนนะคะ
อ้าว
คุณผู้ชมที่สนใจและอยากหัดเรียนก็เข้าไปดูในเว็บไซต์ trueplookpanya.com ได้เลยนะครับ
ผมจะทำเป็นแบบเด็กออทิสติกจริงๆ
โอ้โห ได้ครับ เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวผมถ่ายภาพเก็บไว้นะ อันนี้จะเรียกได้ว่าเป็นคลิปแห่งความทรงจำ
ครับ ก่อนอื่นผมขอสอนคร่าวๆก่อนเลยนะครับ
โอเคค่ะ
เปียโนเนี่ยเจอปุ๊บเนี่ย เห็นแล้วลายตาไหมครับ
ไม่ค่ะ art ก็ลายเหมือนกัน
ไม่เลยครับ ไม่ลายเลยเหรอผมเห็นผมยังลายตาเลย
ลายค่ะแต่ว่าบูมไม่ คือบูมรู้ว่าต้องจิ้มตัวที่กลางๆเนี่ยมันคือโดตรงนี้แค่นี้
อ๋อ
บูมดูจากตรงนี้ค่ะ
นี่คือรู้จักโดอยู่แล้วใช่ไหมครับ
รู้จักค่ะ
แต่ผมมีวิธีการเช็คโดง่ายที่สุดเขาบอกว่าเวลาจะหาโดเนี่ยโดมันลายตามากถ้าเด็กเล็กๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ มันเยอะมากเลยค่ะ
ไม่รู้แน่นอนเลยว่าโดคืออะไรเขาบอกว่าให้เอาตะเกียบกับส้อมเป็นหลัก ตะเกียบมี
ตะเกียบส้อม
สอง
ตะเกียบมีสองใช่ไหมครับส้อมมี
สาม
ครับในลองเช็คสองให้ผมดูหน่อยครับเช็คตะเกียบให้ผมดูหน่อย อ๋อ อ่าเก่งมากครับ
ตะเกียบค่ะ
ตะเกียบนะครับคราวนี้ส้อม เขาบอกว่า ตัวโดที่เราร้องกันโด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 เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็คือตัว แรกของตะเกียบ นะครับ
ตัวหน้าตะเกียบทุกตัว
นะครับ
ก็คือตัวนี้
ใช่ครับ
ตัวนี้
ใช่ครับในลองกดโดทุกตัวให้ผมดูนะครับ โอ้โหเร็วมาก โอ้โห ยอดเยี่ยมครับต่อมานะครับ คราวนี้โด เรามาดูตัวแรกของสามตัวซ่อม
ค่ะ
ซ่อมก็คือตัวฟา
ค่ะ
ลองกดครับ อ้าวคราวนี้ผมเริ่มแล้วนะครับ
มีสติกเกอร์แปะไว้ก่อนไหมคะ
ไม่มีครับ เขาบอกว่าตัวที่เป็นโดกลางเราจะต้องหาโดกลางก่อนปกติเรานั่งตรงกลางของเปียโนใช่ไหมครับ
ตรงกลาง ค่ะ
ไหนลองหาโดกลางให้ผมโอ้โหยอดเยี่ยม หรือบางทีนะครับเราก็ดูว่า โลโก้มันอยู่ตรงไหนโดกลางก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับแล้วก็เราก็เริ่ม
ค่ะ
คราวนี้เรารู้จักโดแล้วรู้จักฟาแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวผม เขียนให้3ตัว ผมจะเกริ่นไว้ก่อนนิดนึงว่ามันไม่ใช่ ถึง H ไม่มี มันจะแค่ A B C D E F G มีแค่7ตัว
A
C D E F
G
เก่งครับ G
A B
ยอดเยี่ยมครับตอนนี้เรารู้จักโน้ต ครบ7ตัวแล้ว คราวนี้มาดูนิ้วนิดนึงนะครับเพราะว่าเปียโนเนี่ยมันสัมพันธ์กับนิ้วนะครับนิ้วทั้งหมดเรามี5นิ้ว
ค่ะ 10ค่ะบูมี10
5 นิ้วแต่ละมือครับ
ค่ะ
เขาบอกว่าพี่ใหญ่สุดเนี่ย นิ้ว1ก็คือโป้ง ให้เลข 1นะครับใช่ไหมครับ
Good very good
เลข2ชอบสั่ง
ชี้
เรื่อยเลยนะครับชี้นิ้ว2นะครับ นิ้ว3พี่คนกลาง จะดูแลน้องๆทั้งหมดเลยเพราะว่าเขาจะมีพี่2คนมีน้องอีก2คนใช่ไหมครับ นิ้วนาง นิ้วนี้เป็นนิ้วที่อ่อนหวาน แล้วก็นิ้วก้อย
ทำอะไรไม่ค่อยได้ไม่ขึ้นมีกัน
นิ้วก้อย น้องเล็กสุด
โอเคค่ะ
นะครับ1 2 3 4 5นะครับคราวนี้ผมจะมาเริ่ม
เอาง่ายสุด
เอาง่ายสุดนะครับ
และหลังจากเรียนเทคนิคการหาตัวโด ด้วยวิธีตะเกียบกับส้อมของครูภานุแล้วก็เข้าสู่การเรียนแบบจริงจัง คราวนี้ยากขึ้นใช่ไหมล่ะครับน้องบูม ตัวโน้ตบนกระดาษเยอะแยะไปหมด แต่น้องบูมของเราจะเล่นได้อย่างที่เราหวังไว้หรือเปล่านั้นไปฟังกันเลย
งั้นเดี๋ยวอิดแพ็คของอิดก่อนนะ
แต่เทคนิคเนี้ยลักษณะการอ่านโน้ตก็จะมีอีกวิธีถ้าผมมีโอกาสเดี๋ยวผมจะ
ได้ครับ
แนะนำต่อไป
ได้ค่ะ
ก็ต้องฝากคุณครูโพสต์คลิปขึ้นมาในเว็บ
ว่าจะทำยังไงให้
trueplookpanya.com ของเราเรื่อยๆเนาะ
ค่ะ
ได้ครับ
แต่น้องบูมเมื่อกี้หลังจากผ่านการเรียนเปียโนไปดูมีสมาธิจดจ่อมากขึ้นนะครับ
ครับเขาบอกว่าแค่มองโน้ต
ครับ
กดนะครับแล้วก็เล่นเนี่ยครับมิติสัมพันธ์เกิดตลอดสมาธิเกิด
ครับ
การคาดคะเน
ครับ
การกด สมมติว่าเรามองปุ๊บเนี่ยเราคาดคะเนว่าเราจะต้องกดนิ้วนี้ เราจะข้าม
ครับ
ค่ะ
นิ้วนี้ไปนิ้วนี้ทุกอย่างเกิดหมดเลยเพราะ
อ
ค่ะ
ฉะนั้นเป็นการพัฒนาที่ดีมากๆ
ืม
ขอบคุณนะคะที่พาบูมมาฝึกสมาธิทำให้บูมแบบว่าเหมือนกับเป็นดนตรีบำบัดสมองบูมให้แบบว่าเลือดสูบฉีดเพราะเมื่อกี้พี่คุณครูเนี่ยได้บอกว่าเสียงดนตรีพอเข้าไปในหูเรา
ถูกต้องครับ อ่า อ่า ครับ
มันก็สั่งงานไปที่สมอง
ออกมาอีกหูหนึ่ง
ไม่ใช่นั่นเข้าหูซ้ายหูขวาค่ะแต่ว่าอันนี้มันจะสั่งงานขึ้นไปบนสมองแล้วก็ปรืดปราดทั้งสั่ง
อ๋อไม่ใช่เหรอ อ๋อโอเคครับ อืม ถือว่าเลิศมากนะครับวันนี้
ค่ะ
นะครับก่อนจากกันไปดีกว่าหลังจากที่น้องบูมเราประสบความสำเร็จแล้วคุณครูภานุมีอะไรอยากจะฝากถึงผู้ชมทางบ้านบ้างครับในกรณีที่มีใครได้รับชมอยู่และเอ๊ะสนใจเกี่ยวกับเรื่องดนตรีบำบัดครั้งนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมอยากฝากถึงผู้ปกครองเรื่องนี้ครับ
ค่ะ
อย่าคิดว่าดนตรีเนี่ย เป็นของหวาน จิ้มกินปุ๊บแล้วก็เลิกผมอยากให้คิดว่า ดนตรีเป็น อาหารหลักทุกครั้งเนี่ยจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคิดถึง
ครับ
อาหารหลักตลอดเวลา
ค่ะ
อื
นะครับผู้ปกครองบางคนเนี่ย
ม
เขาเห็น เรียนไปสักพักเอ๊ะไม่เห็นมีอะไรเลยอะไรพวกนี้ก็จะเลิกไป
ครับ
ค่ะ
ผมว่าความแน่วแน่ของผู้ปกครองความมั่นคงผู้ปกครองเนี่ยส่วนหนึ่งสำคัญมากๆเด็ก
ค่ะ
ครับ
เนี่ยถ้าสังเกตดูหลักสูตรของฝรั่งนะครับเขาเรียนจนถึงนานาชาติเนี่ย
ครับ
เรียนจนถึงแต่งเพลงเลยนะครับจนถึง
อื ม
ม.4 ม.5 ม.6
ครับ
ค่ะ
นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาให้ดนตรีเนี่ยโตไปกับเขา
ครับ
พร้อมๆกันแต่
ค่ะ
ของไทยเราเนี่ยเห็นว่าเป็น ดนตรีมันคือ
การละเล่นมากกว่าเนอะ
สิ่ง ใช่สิ่งเสริมแล้ว
ครับ
เหมือนงานอดิเรก
ถ้าเสริม นะครับเสริมได้ดีปุ๊บก็ค่อยเสริมเด็กใช่ไหมครับผมไม่อยากให้ตรงจุดนี้ทำให้เด็กหลายๆคนเนี่ยพลาดโอกาส
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ความเป็นนักดนตรีหรือความในสิ่งที่เขาควรจะได้ควรจะ โตขึ้นเนี่ยเขาอาจจะเกิดความเครียดหรืออะไรพวกนี้เขามีดนตรีในหัวใจเขาว่าเล่นแล้วก็จะคลายเครียดใช่ไหมครับ
ครับ อื
ค่ะ
ม
จริงๆแล้วนะคะ
ครับ
สำหรับบูมเนี่ยบูมคิดว่ามันทุกวัยเลยไม่ว่าจะเด็กเล็กคือฟังดนตรีก็ดู happy มีความสุขนะคะหรือว่าเด็กโตขึ้นมาโอเคเล่นสนุกสนานกับเพื่อนๆพออายุเยอะขึ้นหน่อยดนตรีก็คลายเครียดจากการทำงาน
ครับ ถูกต้อง
แล้วพอสูงอายุมากๆดนตรีนี่แหละค่ะอยู่เป็นเพื่อน
อืม อืมถูกมากเลยครับ
ใช่ไหมคะน้องๆคนไหนนะคะหรือว่าคุณผู้ชมนะคะที่ดูอยู่นะคะก็สามารถถ้าสมมติว่ามีความรู้อะไรอยากที่จะมาแบ่งปันมาแชร์กันนะคะก็
ครับ อืม ครับ
เข้าไปโพสต์ได้นะคะในเว็บไซต์ trueplookpanya.com นะคะหรือว่าถ้าอยากจะไปหาข้อมูลแน่นอนค่ะเว็บไซต์ของเราเนี่ยก็จะมีข้อมูลอีกเยอะแยะมากมายเลยเช่นเดียวกันค่ะ
ถูกต้องครับทั้ง 8 หมวดวิชาที่สนใจกันนะครับรวมไปถึงดนตรีอย่างที่เราได้เรียนรู้กันไปในวันนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้นะครับอิดและน้องบูมก็ต้องขอขอบคุณคุณครูภานุมากนะครับที่เรียกได้ว่า ช่วยน้องสาวผมอะแต่ก็ดีใจจริงๆครับที่วันนี้ได้มาเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะครับ
เยอะ
เกี่ยวกับเรื่องของดนตรีบำบัดนะครับเราเชื่อว่าหลายๆคนผู้ชมทางบ้านก็จะได้รับประโยชน์จากเรื่องที่เรามาเรียนรู้ในวันนี้ไปด้วยแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ใช่แล้วนะคะ
ครับขอบคุณครูภานุมากเลยนะครับสำหรับวันนี้ครับขอบคุณครับ
ใช่ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะว่าต้นไม้เนี่ยถ้าเราปลูกเพียงต้นเดียวเนี่ยมันก็อาจจะดูไม่มีคุณค่าอะไรแต่ว่าถ้าเรานะคะร่วมกันช่วยเหลือกันนะคะปลูกกันเยอะๆเนี่ยจนกลายเป็นผืนป่าเดียวกันนะคะรับรองค่ะว่าผืนป่าเหล่านั้นเนี่ยจะหาคุณค่าไม่ได้เลยทีเดียวล่ะค่ะ
ครับ ถูกต้องครับและในสัปดาห์หน้านะครับรายการทรูปลูกปัญญาจะมีความรู้อะไรใหม่ๆมานำเสนอท่านผู้ชมนะครับก็อย่าลืมติดตามละกันนะครับวันนี้บูมอิดแล้วก็คุณครูภานุขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ
ค่ะ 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 สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณครูภานุและน้องๆที่บ้านครูภานุมากๆเลยนะครับที่เสียสละเวลาทำให้พวกเราได้รับความรู้และแรงบันดาลใจมากมายรวมถึงทำให้น้องบูมและนายอิดได้ร่วมเล่นเปียโนไปกับน้องๆและครูภานุอีกด้วย
ปลูกจิตใจของเราให้ยังคงงดงามตลอดไป